ถ้าซอมาม่วนอย่างใดก็ขอสุมาตัวนะเจ้า
ตวง อาการัฐาจะพระมาวละลาจาโสนันโต10 นิ้วยอมือสาธุอนุโมตันโตยังส่วนกุศล
สาธุสาธุเจ้า
เจ้าห้อยอาการัฐาจะพระมาวละลาจาโสนันโต10 นิ้วยอมือสาธุอนุโมทนาโตยังโสนบุญตานะ สุอนันตุอภนโตเตวสังขานโยยกมือแสสานนะ10 นิ้วเจิญมาเป็นพยานในการกินการตานของสถาพี่น้อง
เจ้า พี่น้องได้บุญอย่างใดวันนาช่างซอก็ขอได้บุญโตยกันเนอะเจ้าที่ซื้อป่าปล่อยด้วยกันวันนี้นะเจ้า
แล้วจะเจิญพี่น้องลวงลา เตกวนาฮักษาคงเขตฮักษากับประเทศผืนแผ่นทะไลตนฮักษาป่าไม้ดงไผ่ตนฮักษาในโคแห่เถื่อนคำตนฮักษากับแม่น้ำนาทีฮักษาคีรีใหญ่กว้างคำแสนจะได้เอ่ยอ้างก็ตั้งโคตรแนกน้ำ ตนจำบนและตนจำมาขออนุญาตโปรดมาฮักษาปุงตายกและตายิแก่นะโมละสัทธาสิบแสวเจ้าบ้านนะขอเป็นพยานกินตายิ่งใหญ่ นี่แหละน้อง โอและน้ำ นะ ขอเจิญเทวดาเทวบุตรตนบริสุทธิ์จงมาฮักษา ฝูงตายกและตายิกามูลศรัทธากินแตนใหญ่กว้าง ขอเป็นตังสู่นิพพานจันยอดนี้แลเนาะ โอและนำ
ได้บุญเหมือนกั๋นกู้คนกู้คนนะเจ้าวันนี้ พ่อใผจะได้งัวตั๋วนั้นไปเลี้ยงนะเจ้าวันนี้นะ เครื่องซักผ้าก็มีนะเจ้า รถถีบปั่นออกก๋ำลังก็มี ยามวันตี้ 21 ของเดือนสิงหา คำแสนวรรณาจะยกมือไหว้กราบ มีแผวต้านเจ้าอาวาสจะขออนุญาตไหว้สา
โอ้ วันนี้ครูบาอาจ๋ารย์มาจัดหนักเนอะ หลายต๋นหลายองค์
ตี้ไหว้ 21 ของเดือนสิงหา คำแสนวรรณาจะยกมือไหว้กราบ รวมไปแผวป้อเก๊าเจ้าภาพ ต้านเจ้าอาวาสตี้ได้ทำพิธี วันนี้ก็วันดีวิเศษ บ่หื้อมีเหตุวันหมดใสเส เพราะว่ามันเป๋นวันดี เพราะบารมีจะมาจ้วยกำ แล้วหื้อนายก้อยแป๋งใจ๋ว่า ดังงานกิ๋นข้าวตอนก็ได้มาฮ่วม มันยังมาม่วนเมื่อเฮาฮ่วมกั๋น วันนี้มันเป๋นวันสำคัญ จะจวนคนดำอ้ายมาตี้นี่ เฮาจะไปก็ทำบุญตวยกั๋น อ้ายคำแสนจะไปหลบหลีกลี้ ได้มาตึงสายน้องสายปี้มากั๋นตี้นี่ ในงานจะได้ป่อยป๋าเอาบุญไว้เต๊อะ มันมีปาละความสุขสามประก๋าน ก่อนป้อจายหมั่นกิ๋นหมั่นตาน จะได้จุ่มจ๋าบ้านตวยกั๋นเสี้ยงหัน ขอหื้อแป๋งใจ๋เย็น เหมือนกับน้ำแม่ใหญ่ นี้แหละเนาะ น้ำจะปาน แต่นาจะได้ปล่อยปลาจะได้ปล่อยสัตว์ งานกับวัดมันบ่มีปัญหา บ่าอ้ายคำแสนกับอีน้องวรรณา เจ้าก็ตั้งใจ๋มากับศรัทธาใหญ่น้อย ขอตั๋วใจ๋ อ้ายจะไปปากย้อย นี่แลนอ อ่านแลนา น้ำจะปาน
วันนี้เฮามาสร้างบุญญาบารมีตวยกั๋นนะครับเนาะ ร่วมกั๋นตึงสมาคมปี่ซอจังหวัดเจียงใหม่ มีก๋านป่อยป๋าทำบุญผ้าป่าตวยกั๋นนะครับเนาะ ลม สุตินัง วัตเมตานัง ครัวกิ๋นครัวตานก็จะได้ไปฮอดนะ เถิงนิพพานจั๊นยอดไปฮอดเมืองสวรรค์ เจ้าเฮย สุตินัง วัตเมตานัง ครัวกิ๋นครัวตานก็จะได้ไปฮอดนะ เฮาจะไปโจ้ไปจอดนะ ยังนิพพานจั๊นบน ความสว่างดีเหลือความมืด ละก่อนเฮาว่าแหวนพืชอุ่นใจ๋กิ๋นผล วันนี้ปากั๋นมากู้หัวตั๋วคนนับเป๋น มาบุญนะได้มาจ้วยกำ
หลายหมู่บ้านและก็หลายตำบล
โอ้ ด้วยอ้าย มาพบปะพบไขว่เนาะ เจ้า เขตอำเภอดอยสะเก็ดนะครับเนาะ แล้วจะจวนปี้น้องหลวงหลาย ยาน้อย ปากั๋นสอดซอย เอา บุ
ขอสวัสดีสายปี้สายน้อง เป๋นเปื้อนเป๋นป้องตี้มานั่งร่มผาม เพราะว่าวันนี้ เป็นวันงามได้กินได้ตันต้อยกันเสียงหันเติงบอกว่าอำเภอดอยสะเก็ดสร้างความสำเร็จอันนี้ตึงดีเลิศล้ำ จีม เลยนะ
ก็นาเตจะโซขอกาลาวะกะคู่แม่สังฆะกับป้าน้อยป้อแนนตึงกับบ่าว่า ก็วงแวนนะพี่น้องอารมณ์ห้ามกับคนเฒ่าคนแก่กินไข่ไก่จะไปเริ่มไข่เป็นไข่อยากของเพชรตามน้ำเพชรเต้แม่นก็บะมีสมแปนตึงบะแก่ลูกเหลือกำปอแม่อยากนักจะได้ คำแสนวันแน่ขอกับคาลาวะที่ได้มาปากมอนงอนดีลีนับเป็นบุญเป็นป่าละมีพี่น้องวงวานาสิบสาวเจ้าบ้านเมินแต่กว้างว่างพอตั้งเยาวไอจะขอเป็นแหวไม่เศร้างามกำ
ไหวสาเจ้า
จริง อะไรน้อง
จะได้เป็นเฮาและไม่เศร้างามกำกับพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นก็มากันลายพ่อเอาเตอะดอยสะเก็ดสันทรายแม่ริมนอนายห่างดงก่อนนักอีน้องวันนากับบ่าไอคำแสนบ่ฮือได้แก่นและพี่น้องมานัก พ่อใจตัวก้อยเอิญปากตักจ้อยกันคำนับมางามงาม เพราะว่าวันนี้มันอะยังมาม่วนหันก็มีเป็นส่วนจะไปกลัวมันยังเพราะว่าวันนี้ติดใจเบิกบานได้กินได้ตานร่วมกันเสียงพันรวมมาแผ่ว สมาคมมากันหลายคนที่เปิ้นอยู่ลุ่มหัน จีม เลยนะ
เส้นก็ละเป็น ก็เปิ้นแป้นนะ เขาก็ได้มาไหว้สาตึงก็บอกว่าก็จังโซลันนาก็ได้ปาก่อนมาก็ตึงใหญ่ตึงน้อยจำก็คลิก็ดอยติก็ดอยวาละเปิ้นตายสัมมาสาลาเปิ้นตาผาดอยน้อย มีก็ตึงใหญ่ตึงน้อย ปาก่อนมาทำ เขาก็ทำบุญก็ได้บุญแต่เล่าก็ตึงแก่ตึงเท่าตึงบ่ฮือให้สูนนะเจิญก็พี่น้องทำบุญนะ ตัวจังซอว่าอี มีแผ่วต้นพระป่าต้นเงินนะ น่าเป็นแนบุญข้างนี้ ก็เลยน้อง
มีแผ่ว ต้นเงินไม่แผ่ต้นผ้าป่าพี่น้องตัวหน้าเปิ้นจะทำตัวกันมาเตอะมาเตอะปักใจแหมกำเฮาจะได้ไปตามโดยจ้างซอจ้างปีปิจละตรงมาเมื่อตะวาพิจารณามาเมื่อตะกี้จะได้ทำบุญถึงจ้างซอจ้างปีวันนี้สุขใจ เหลือเกิน
โอ้วันนี้จังปีจังซอเฮาร่วมจิตร่วมใจกันแต้ๆนะครับเนอะ
ก็แหมสักกำเขาจะได้กินอ้อคุณแม่คุณพ่อขอภัยอย่าไปคืนอันนี้มันจะได้เจริญนำลูกนำหลานละมากินก่อนได้ จะได้ละกินอ้อพญาอีน้องวันนาเจ้าจะบอกท่านไว้ จริง แลนะ
เปิ้นจะทำพิธีกรรมว่าเป็นมังกละตึงก็มาละกะฮิตกะว่าห้อยลังเปิ้นก็ว่ากะแนโบนาโมฮาวานังพามมาเปิ้นจะมายังอ่อนเปิ้นจะกินแถวอ่อนละนี่ก็ละพญาเปิ้นมีเมินแม่ก็นี่ก็เจนล้ำมาเจิญก็พี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นจะได้ปากันนะ
เจ้าจนร่วมทำพิธีเจ้า อาจจะทำพิธีมนต์อ้อพญา เจ้า
ทำกับพิธีก็มันเป็นวิเศษเขาจะได้เสกก็ตั้งอ้อกับพญาเจิญเตอะเจิญเตอะ ก็ศรัทธาบนวิหารเตะกานาติต่างไปเอว เจิญขึ้นบนพระวิหารเปิ้นจะได้น้ำกินน้ำตาลเหียแล้ว
จะย่างเสียงซอเสียงปีหมดจากนี้จนขึ้นบนวิหาร จะได้ทำกินทำตานไล่น้องนาวันเจ้าจะเอามาบอกจะทำพิธีมนต์อ้อพญาประเดี๋ยวนี้กามากึดทอกกึดทอก วันนาเจ้าจะมาบอกฮือต้านเข้าไป ตั้งใน ก็บทบาทนี้โมเฮาก็จะย่างพี่น้องเจ้าบ้านจะไปฟังใจไก่มาเตอะมาเตอะละขใจขใจ จวนกันไปตั้งในอย่างอันท่านพระครูจะมนอ้อพญาจ้างซอล้านนาก็จะไปลี่นั้น จิม และนามบทนี้ขอย่างสักกำเพราะว่าตั้งในธรรมพิธีการนั้น จิม และนะ